ตอนมือปืนสั่งล้ม
ไปแล้วนะครับ สายอีกแน่ๆเลยเราโอ้ย
เฮ้ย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 สายมันกันฉันเฮ้ยจุกแล้วเฮ้ยโอ้ยโทรสิบล้อไงเนี่ยเอ้ย โอ้เจ้าโนบิตะอะ วิ่งระวังหน่อยสิมาโถไอ้โอ้ยสายแล้ว
อะไรกันล่ะ เฮ้ย เออ งงไปหมดแล้ว
อ้าวอย่าแล้วอย่าแล้วสาย
แม่ตัวเองเป็นคนชนเขาแท้ๆเลย อย่ามาว่ากันอีกเฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาพูดแบบนี้นะฉันก็สายเหมือนกันสายแล้ว
ก็แล้วเป็นไงเห็นมะสุดท้ายก็ไปสายจนได้สิเนี่ยเห็นมะ
อืม
แต่นายนี่แหละนะที่ไม่ดีเองถ้ารีบๆตื่นแต่เช้าก็ไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปโรงเรียนสายอะใช่ไหมะ
แต่ถ้าฉันไม่ถูกชนจนล้มกลิ้งอย่างนั้นนะก็คงไปโรงเรียนทันนะคิดแล้วมันเจ็บใจ โอ้ยเจ็บใจจริงๆเลย
อืม ก็ช่วยไม่ได้อะนะอ้าวงั้นก็เอานี่ไป มือปืนสั่งล้ม
ฮะ มือปืนเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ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 
มันจะดีเหรอแบบนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มือปืนรับจ้างฆ่าคนนะมือปืนสั่งล้มถ้าหากเล่าเข้าใจให้ได้ดี
เอ้ยตกใจหมดเลยว่าแต่ว่ามือปืนสั่งล้มเนี่ยมันอะไรกันเหรอโดราเอมอน
อ๋อก็ตามชื่อของมันนั่นแหละนะคือมือปืนที่เราจ้างมายิงให้ล้มคว่ำไงเล่านะเราก็หยอดเหรียญสิบเยนเข้าไปที่ช่องข้างหลังนี่แล้วก็บอกชื่อของคนที่อยากจะให้ล้มไป
อืม อืมเหรอ
มันก็ประมาณนี้แหละใช้เอาไปจัดการใจแอนได้พอดีเลยใช่ไหมล่ะเอาไปลองทำดูนะ
เออพูดดีก็ถูกอีกอะเนาะดีละงั้นจ้างไปล้มเจ้าใจแอนเลยละกัน หยอดเหรียญ ไปจัดการใจแอนให้ล้มคว่ำที แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะ อืมเป็นมือปืนสั่งล้มมืออาชีพทำงานไม่เคยพลาดหรอกรับรองนะคนที่ถูกหมายหัวจะต้องล้มขมำครบสามครั้งแน่นอน
ตามไปดูดีกว่า ท่าทางใจเต็มร้อยน่าดูเลย จะหาใจแอนเจอไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ย ตัวประหลาดอะไรกัน นั่นนั่นนั่นน้อยน้อยน้อยตัวแค่นี้อยากมีเรื่องกับฉันแล้วไงน้อยน้อยน้อยแล้วก็เหยียบไปแบนเลยโถ่เอ้ยเหยียบละโอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้เจ็บจริงๆเลยเฮ้ยมันตามมาอีกแล้วเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่านะบอกให้นะเดี๋ยวฟ้องแม่นะบอกให้ <laughs> อย่า
ยอด
อย่าแม่จ๋าช่วยด้วย
โอ้ยยอดเลย
โอ้ยโดนอีกเปรี้ยงแล้วโอ้ย ขอร้องอะอย่าอย่าสองเปรี้ยงก็เจ็บแล้วอย่าถึงสามเปรี้ยงเลยขอร้องเถอะใครก็ได้ช่วยที อ้า โอ้ยโอ้มันยิงมันยิงที่ก้นมันดีเลยโอ้ย โอ้ยมันเตะซ้ำอีก
สมแล้วที่เป็นมือปืนสั่งล้มมืออาชีพไม่มีความปราณีเลยจริงๆ ฮะ ดีละจากนี้ไปใครมาแกล้งฉันอีกสั่งเก็บให้หมดเลยนะ
อืม นี่
ยาย
สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ
หน่อย ทำกันได้นะ จ้างมือปืนไปยิงเจ้าหมอนั่นซะเลยดีกว่า
โนบิตะจ๊ะ
เย้ย
กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
อย่ามาเรียกชื่อกันตอนนี้สิโธ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยว อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฉัน เออ บอกว่าไม่ใช่ฉัน คุณตำรวจครับช่วยผมด้วยครับมันไล่ตามมาอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหน่อยสิครับคุณตำรวจ
เออ
เฮ้ยโดนตำรวจเลยเฮ้ย
อืม เฮ้ย
โดราเอมอน เฮ้ย รอดไปทีนึกว่าจะแย่ซะแล้วสิเราโอ้ยน่ากลัว
เป็นอะไรไปอะโนบิตะ
ก็เกือบแย่นี่ คือว่านะไอ้เจ้ามือปืนนั่นมัน
โอ้โหแบบนี้แย่แน่ๆแล้วนะนาย มือปืนสั่งล้มนะถ้ารับจ้างงานไปแล้วไม่ว่ายังไงก็จะต้องทำงานจนกว่าจะสำเร็จ
ตายแล้วถ้างั้นฉันก็จะทำไงล่ะเนี่ย
ก็มีแค่ทางเดียวคือเอาเหรียญร้อยเยนไปหยอดสั่งยกเลิกเอาเท่านั้นละ
พูดเป็นเล่นไม่ได้วันนี้จ่ายไปยี่สิบเยนแล้วนะจะบอกให้
ไม่รู้อะแต่งั้นก็ยอมล้มขมำไปกันแล้วกันนะเฮ้เอ้ย
หา
ค่ะใครมาคะนั่น
เอานี่ร้อยเยนฝากนายจัดการทีเหอะ
เออเออจะไปจัดการเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะมาแล้วค่ะเฮ้ยไม่เห็นต้องเคาะแรงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวประตูก็พังกันพอดี
เออเดี๋ยวผมจัดการเปิดเองนะครับคุณแม่ เออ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 เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอานี่ร้อยเยนนะยกเลิกเป้าหมายซะนะ เอาหยอดเหรียญละเอา เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วล่ะโนบิตะออกมาได้แล้วล่ะ
เฮ้ยโล่งไปที แต่ต้องเสียไปอีกร้อยเยนคุ้มกันไหมเนี่ยเรา ว้าย โอ๊ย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 โอ๊ โอ้ย
ปะโถเอ
เจ็บตัวจน้ได้ดิ
ย ทำร้ายตัวเองอุตส่าห์เสียเงินสั่งยกเลิกได้แล้วแท้ๆสุดท้ายนายก็หกล้มขมำเองจนได้นะนะโนบิตะเอ๋ย